สวัสดีครับก็พบกับ Somchun Chanel อีกแล้วนะครับผมอันนี้มาในตอนเย็นนะครับก็คือ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ทำอาหารนะครับแล้วก็มีวัตถุดิบมาแล้วนะครับผม ได้จากการสนับสนุนน้องไก่นะครับวันนี้ก็อยู่กับ
นี่ครับ
น้องอีคิวครับผม
อีคิวครับ
กับไก่นะครับ ก็เราจะทำเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้แล้วครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ขออนุญาตไปจัดการกับวัตถุดิบก่อนนะครับผม ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็จะไป หาเตากันก่อนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับที่สวนนะครับ ก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเหมือนจะตก ที่สวนนะครับ ก็ปลูกไว้หลายอย่างครับมะพร้าว ตะคงตะไคร้ ใบมะกงใบมะกรูดผักบงผักบุ้งนะครับ ก็ ธรรมชาตินะครับพอเพียงนะครับ อยากกินอะไรเราก็ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยืมเตาก่อนครับ
นี่นะครับ
นะครับแล้วก็ นะครับเตาเราก็จะยืมเตาไปก่อนนะครับ
ไอ้ยา
ฟืนนี้มันแปลกนะผมไปนะ
โอเคเอาไปด้วย
เรียบร้อยนะครับได้เตาแล้วก็
ครับผม ไป
ไม้แล้วครับ
ลุย
เดี๋ยวเราก็ต้องไปหา ฟืนเพิ่มอยู่นะครับ เพราะเราไม่ได้เตรียมถ่านเตรียมอะไรมาเลยนะครับเรากะมา หาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับ
หนักมากเลยครับ
หนักไหมครับ นี่นะครับเตาเดี๋ยวเราจะ ทำการก่อไฟอะไรก่อนนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นสวนของผมนะครับ ที่ผมได้ปลูกถั่วเหลืองไว้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูนะครับ นะครับ วิวก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สามร้อยหกสิบองศาครับ ฝั่งนู้นก็เป็นพื้นที่ของคนอื่นนะครับ ที่เขาทำนานะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มไถนาเริ่มอะไรกันแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็จัดการกับวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ
ว้าว
นี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งบนไฟนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องทุกอย่าง เครื่องผมก็เตรียมมาแล้วนะครับ
นี่นะครับ
นี่นะครับ ผมก็ได้ตำมาจากบ้านนะครับ เครื่องก็มีพกตะไคร้มาด้วยนิดหน่อยครับ กับเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็
ใบมะกรูดครับ
เอามาให้ดูหน่อยสิ อ่า นี่นะครับ ใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหม้อไก่ตั้งแล้วครับ ไปครับ น้องอีคิวครับ เอาเครื่องไปด้วยครับ เอาช้อนคนไปด้วยครับ อ่า ไก่ตั้งก่อนนะครับ
อ๋อ
ครับ ไก่ตั้งเสร็จแล้ว เราก็จะเอาเครื่องมาลงผัดเลยนะครับ เครื่องปรุงอันนั้นชูรสกับรสดีน้องใส่จะเอา
โอเค
เครื่องมาใส่ก่อนนะครับ ไก่ของเรานะครับ หนึ่งตัวนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ
เอ
เทลงไปเลยหมดเลย
ใส่ลงไปแล้วนะครับ
เสร็จแล้วคลุกเลยครับ คลุกเข้ากับไก่เลยครับ
อุ้ย
นะครับเราก็จะคลุกให้มันเข้าๆกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ
อุ้ยร้อนร้อนครับ
คลุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพัก พักให้ไก่มัน เริ่มสุกนะครับให้ตึงๆนะครับแต่อันนี้ต้องใช้หลายน้ำนะครับเพราะว่าไก่มันค่อนข้างที่จะจะเหนียวแน่นอนครับเพราะมันเป็นไก่แก่นะครับ โอเคครับอันนี้ก็ให้ให้เนื้อมันตึงแป๊บหนึ่งครับ โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเปิดดูก่อนนะครับว่าน้ำมันแห้งหรือยังนะครับมาดูกันเลยครับผม นะครับ อู้ว้าว สุดยอดเลยนะครับน้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับน้องอีคิวครับขอน้ำกับช้อนหน่อยครับ ผมก็จะเติมน้ำมันไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เติมน้ำเลยครับน้องอีคิวโอ้ยใจเย็นครับ ค่อยๆใส่ครับ
ใช่แล้วครับ
โอเคครับ
ผม
ใส่เลยครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้อีกรอบนึงนะครับให้มันเปื่อยก่อนนะครับ
ยาญารถข่าวอื่นงออะไรจังโกยฮ่ากูต้องมาไอ้สัส
เดี๋ยวรอดูกันครับ ครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับแต่ไก่เราก็ยังไม่สุกนะครับก็เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วก็เติมน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเราไปดูกันครับ นี่ครับน้ำก็แห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเติมน้ำอีกรอบหนึ่งก็น่าจะได้นะครับน่าจะเปื่อยนะครับเดี๋ยว เอาน้ำก่อนนะครับ เอาเอาเอาน้ำเลยเอาน้ำเอาน้ำมา นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำอีก สักรอบก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ลำบากอีกแล้ว โอเคนะครับ ลำบากนะครับเนี่ยฝนตกเข้ามาถึงข้างในเลยนะครับ นะครับเดี๋ยว อีกน้ำอีกรอบนึงก็น่าจะเปื่อยแล้วนะครับ รอรอชมกันนะครับว่า เราจะได้กินไหมครับคืนนี้ นะครับ รออีกแป๊บนึงนะครับผม เอาละครับตอนนี้ก็ไก่เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะกินไก่ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็กลับบ้านนะครับผมนี่นะครับสุกแล้วนะครับ นี่นะครับผม สุดยอดเลยครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกินไก่กินข้าวอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะกลับบ้านนะครับผมคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ส้มฉุนทำอะไรนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับผมมืดแล้วครับหิวมากเลยครับบ๊ายบายครับผม